สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มาเจอกับน้องเพนนี่อีกแล้วค่ะ ตอนนี้น้องเพนนี่ครบ 2 เดือนเต็มแล้วค่ะ เพนนี่เอ้ย บาย หนู 2 เดือนแล้วนะคะ เฮ้ย บาย จ้าเอ๋ เด็กน้อย 2 เดือนแล้ว 2 เดือนเต็มเลย วันนี้วันที่ 28 นะคะทุกคน มื้อนี้วันที่ 28 28 เดือนอะไรคะ เพนนี่ เดือนอะไร เดือนกันยายนค่ะ ได้ 2 เดือนเนาะค่ะเนาะ 2 เดือนเต็มเลยค่ะ ในที่สุดก็ถึง 2 เดือนแล้ว ถ้าได้ 3 เดือนถ้าคอแข็งก็โอเคแล้วเนาะ แม่ก็จะหายห่วง ตอนนี้หนูคอยังอ่อนนะคะทุกคน เฮ็ดหยังก็คอยระวัง เอ้ย ถ้าเพิ่นคอแข็งหรือว่านั่งได้ก็สิหายห่วงไปอีกเปลาะหนึ่งนะคะเนาะ ว้าย ว้าย เด็กน้อย 2 เดือน หนูครบ 2 เดือนแล้วค่ะ อู้ อารมณ์ดีจังเลยวันนี้ อารมณ์ดีจังเลย เด็กน้อย 2 เดือนแล้ว วันนี้ มื้อนี้เอาน้ำมันค่ะทุกคน เอาน้ำมันใส่ตรงหัวเพิ่นนะคะเนาะ ตรงที่เพิ่นเป็น อิหยังก็เขาเอิ้น เป็นผื่นไขมันน่ะแหมค่ะทุกคน ก็เลยเอาน้ำมันมะกอกนะคะ เอามาใส่เพื่อให้ไขมันเพิ่นนิ่มลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองสระผมเพิ่นเบิ่งนะคะเนาะ ถือหาเพิ่นลอกออก ทันสิแคะ บ่กล้าแคะค่ะทุกคน <laughs> ค่อยๆใส่ไปให้เพิ่นละลายไปเรื่อยๆนะคะ เปื่อยออกไปเรื่อยๆ เนาะ เป็นนี่เนาะ เด็กน้อย เด็กน้อย 2 เดือนแล้ว ไหนดูซิ เด็กน้อย 2 เดือนเลยนะ ดิ้นนาวๆอยู่ค่ะทุกคน เด็กน้อย 2 เดือน เอาเพิ่นมานอนนะคะ กินนมอิ่มแล้วแต่ไม่ยอมนอน เอาไปใส่เปล เอาไปใส่อู่กวย จนเมื่อยค่ะทุกคน ก็บ่นอนนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพิ่น ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะเนาะ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว อากาศร้อน ใช่ไหมคะ อากาศร้อนก็เลยไม่ได้ใส่กางเกงให้เนาะ จ้าเอ๋ ฟินนี่ ว้าย เฮ้ย เฮ้ย มาหน่อยฟินนี่ มาหน่อยฟินนี่ มาหน่อยฟินนี่เอ้ย ฟินนี่ครบ 2 เดือนแล้ว หนูครบ 2 เดือนแล้วนะคะ หนูครบ 2 เดือนแล้วค่ะ ง่วงนอนยังเนี่ย ฮะ ง่วงนอนยัง นะ ไป เฮ้ย เฮ้ย ตุ่มใกล้หายแล้วนี่ ตุ่มยุงกัด ยุงกัดหรือมดกัดไม่รู้ ใกล้หายแล้ว เออ ดิ้นนาวๆ ขาเพิ่นทุกคน อยากได้อะไรลูก จะเอาอะไรคะ เสี่ยวหยังเนาะ เจ้าหยัง เออ พุ่น พุ่น หนูหิวนมแล้วบ่ กินนมอีกบ่ เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ไปชงนมก่อนเนาะ เออ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย